โอเคค่ะทุกคน ขัด ตัดไปนิดนึงนะคะสะดุดไปนิดนึงนะคะกำลังกดถ่ายรูปมือเผลอไปไปกดอีกแล้วต่อเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อกี้กี้พูดถึงว่า กี้ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่มาติดตามมาคอมเมนต์มาให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งคนที่มากด dislike ก็ตามนะคะเพราะอย่างที่บอกว่า เราไม่สามารถที่จะให้ทุกคนชอบเราได้ทุกคนหรอกนะคะแล้วอย่างที่บอกว่ากี้ก็อยู่มาจนอายุจะแซยิดอยู่แล้วนึกภาพออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยกี้ไม่ค่อยได้ซีเรียสกับการที่ว่าจะต้องมีคนชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ชอบในสิ่งที่เราอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องปกติทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะคะแล้วกี้จะเป็นคนที่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงมากด้วยนะคะตั้งแต่เด็กๆมาแล้วนะคะแบบ แม้กระทั่งในครอบครัวกี้เนี่ยกี้ยังแบบ พ่อแม่ก็จะมาบังคับกี้ไม่ได้นะ <laughs> อะไรประมาณอย่างนี้แต่ว่าอยู่บนเงื่อนไขของเหตุและผลนะคะทุกคนคืออย่างนี้ค่ะจะมาจะบอกอย่างนี้ว่า เอ่อในจุดนี้นะคะก็พามาดูแค่นี้ละกันนะคะอย่างที่บอกว่ามันมันภาพเนี่ยคือถ้าถ่ายอย่างเงี้ยภาพมันจะไม่สั่นเห็นป่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเก็บภาพทางด้านหลังให้อีกนะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะอยากเห็นภาพมุมกว้างว่าในเขตของพระราชวังหลวงอยุธยาของเรานะคะกำแพงวังอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือแบบมันยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะเก็บให้ประมาณสัก สองสาม นาทีแล้วก็ลงต่อให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะคะจะไว้หัวคลิปท้ายคลิปค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าวังหลวงอยุธยาเนี่ยกี้มาจน มาจนบัตรเนี่ยดาวน์รถได้อ่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะเรื่องจริงวันหลังจะเอามาโชว์ให้ดูว่าบัตรที่มาเข้าอุทยานอยุธยาเนี่ยนะคะทุกคนคือแบบ เมื่อก่อนมันเป็นแค่กล่องขนมคุกกี้เล็กๆใช่ไหมหลังๆนี่กระมังซักผ้าใส่เอา <laughs> อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้จริงๆเพราะว่าเราอยากรู้อะเราก็ต้องมาให้มันรู้ทะลุปุโป่งก็ตามนี้ค่ะทุกคนอันนี้คือร่องรอยของกำแพงวังหลวงอยุธยานะคะที่หลงเหลืออยู่ให้เราเห็นตามนี้แต่ขอย้ำกันอีกทีนะคะอันนี้คือกำแพงวังส่วนหนึ่งของกำแพงวังหลวงไม่ใช่กำแพงส่วนที่เป็นลักษณะของป้อมปราการเพราะป้อมในกรุงศรีนะคะป้อมป้อมที่อยู่รอบกำแพงวังมีแปดป้อมที่เคยทำเรื่องนี้ไปแล้วต้องไปย้อนดูนะคะอย่างที่บอกว่าหลายๆคนที่แบบบางทีมาคอมเมนต์ถามบางเรื่องอย่างเงี้ยที่ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะบางอย่างอะที่ก็ได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วอะนะคะบางทีเราก็ไม่อยากให้มันแบบ เอาจริงนะบางทีทำเรื่องพวกนี้มันสุ่มเสี่ยงอะนะคะเดี๋ยวก็มาเถียงกันอย่างเงี้ยคือกี้ก็อยากให้มาเที่ยวแล้วสบายใจมาเห็นความสวยงามของวังหลวงอยุธยามากกว่านะคะแต่ถามว่าเราต้องรู้เรื่องประวัติศาสตร์ไหมอะมันก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะเพราะไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าที่มาที่ไปของการสร้างพระราชวังแห่งนี้มันคืออะไรอะถูกปะคะแต่เพียงแค่ว่าก็ศึกษาเรื่องพวกนี้มันก็ต้องใจกว้างเหมือนอย่างที่กี้ใจกว้างอะกี้ก็จะใจกว้างนะใครอยากบางคนไม่ชอบก็ไม่ชอบบางคนแบบ มาคอมเมนต์ไม่ดีกี้ก็โอเคก็เข้าใจได้ <laughs> ประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถให้ทุกคนมาชอบเราได้ทุกคนนะคะตามนั้นนะคะแต่ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะคะคราวนี้ไปแล้วค่ะทุกคนเย็นนะคะตรงนี้อยู่เย็นมากนะคะเดี๋ยวกี้จะเข้าไปในเมืองลำบากแล้วนะคะก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปนะคะในที่ที่กี้ เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วกำลังรออะไรบางอย่างนะคะเดี๋ยวถึงเวลาก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ บ๊ายบาย take care ค่ะทุกคนดูแลตัวเองนะคะเราจะได้มาเจอกันแบบนี้ไปนานๆนะคะสวัสดีค่ะ จ้าเอ๋ทุกคนคะ กี้เดินมาอยู่ตรงจุดตรงเอ่อเขาเรียกว่าตรงเขาเรียกอะไรนะ ทางออกของกำแพงทางด้านหลังแล้วนะคะอย่างที่บอกค่ะจากที่กี้เดินสำรวจไปทั่วแล้วนะคะตั้งแต่นู้นเลยค่ะตั้งแต่พระตำหนักสวนกระต่ายยาวไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะจะมาผ่านพระตำหนักโคหสวรรค์ พระตำหนักโคหสวรรค์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่มันจะมีประตูนะคะออกตรงกำแพงที่อยู่ชิดชิดกับชิดกับริมริมทางด้านฝั่งทิศตะวันตกแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าถ้าในฝั่งทางด้านเขตพระราชฐานชั้นในตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีประตูทางออกที่กี้ทำให้ทุกคนที่ที่กี้พาทุกคนไปดูอ่ะมันจะเป็นประตูที่มันเป็นน้ำมันลอดออกมาได้มันจะตรงกับไปตรงเอ่อเขาเรียกบ่อน้ำที่มันอยู่รอบเอ่อพระที่นั่งบรรยงรัตนาถูกไหมแล้วพอเรามาตรงนี้เนี่ยอ่ะอันนั้นนะคะทุกคนอันนั้นอ่ะอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่มันเชื่อมต่อกับน้ำที่มันอยู่ล้อมรอบพระที่นั่งบรรยงรัตนาตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือจะมีจุดนี้แค่จุดเดียวเท่านั้นนะคะที่มันเป็นรูปแบบของประตู ประตูของกำแพงจุดเดียวเท่านั้นนะคะของกำแพงวังหลวงเราที่มันไม่ได้ตรงกับน้ำแล้วไอ้ตรงสะพานตรงนั้นอ่ะมันจะต้องมีมันสมัยก่อนมันก็คงมีสะพานอยู่แล้วอ่ะที่จะต้องเดินข้ามมาจากทางฝั่งเขตของพระที่นั่งทุกคนในภาพออกป่ะอันนั้นคือพระที่นั่งบรรยงรัตนานะคะถ้าทุกคนอยากรู้แบบดีเทลแบบว่าความละเอียดว่าสูงแค่ไหนหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยไปย้อนดูที่กี้เคยพามาในส่วนของเขตพระราชวังหลวงนะคะมาไม่รู้กี่รอบนะคะอย่างที่บอกว่ากี้ว่ากี้มาที่เนี่ยเป็นร้อยรอบ แต่ที่ถ่ายให้ทุกคนได้ดูก็น่าจะมีเกินยี่สิบ ยี่สิบกว่าตอนนะแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะมาบ่อยมากมาบ่อยมากนะคะ ส่วนตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นมันน่าจะเป็นประตูทางออกของเอ่อกำแพงวังทางด้านทางท้ายวังอ่ะที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัศน์อ่ะท่านน่าจะทรงหนีออกมาจากตรงนี้แหละนะคะเพราะว่าลงมาจากพระที่นั่งใช่ไหมคะอาจจะอยู่ที่พระที่นั่งองค์นี้แหละเอ่อบรรยงวัฒนาใช่ป่ะพอข้าศึกมาปุ๊บเหมือนแบบมีข่าวมาบอกว่าข้าศึกมาแล้วนะมันก็คงประชิดประชิดตัวไปหมดแล้วอ่ะนะคะเพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้าก่อนว่าป้อมมหาชัยเราโดนขุดไงถูกไหมทีนี้พอพวกข้าศึกมันเข้ามาทุกที่ทุกทางได้เนี่ยพระองค์ก็น่าจะหนีมากับพวกข้าราชบริพารที่ติดตามอยู่ไม่กี่คนนะคะออกมาจากประตูนี้ทีนี้ไอ้ทางฝั่งข้าศึกอะที่มันล้อมเราอยู่ถูกไหมคะมันไม่ได้ล้อมแค่ทางฝั่งทางด้านป้อมมหาชัยนะทางแถวแถวโซนตะวันตกเนี่ยเลยไปหน่อยก็จะมีแถวตรงเจดีย์วัด ท่ากาล้องวัดกษัตริย์ตาอะไรพวกนี้วัดธรรมารามเนี่ยก็เป็นของเขาทางนั้นเขาก็อาจจะข้ามมาแล้วอย่าลืมว่าตรงนั้นน่ะมันก็เป็นทางด้านทิศเหนือของวังหลวงเราถูกไหมคะข้ามมาจากทางฝั่งวัดหน้าพระเมรุน่ะตรงนั้นมีค่ายของพม่าอีกไม่รู้เท่าไหร่เลยคือเขาล้อมเราหมดแล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะกี้มีความเชื่อว่าพระองค์น่าจะ ไม่ได้หนีไปถึงคลองจิกหรอก แต่อย่างที่บอกนะคะเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการอ่านพงศาวดารที่เป็นเอกสารชั้นต้นแล้วก็ฟังจากข้อมูลต่างๆนานาใช่ไหมแล้วบวกกับว่ากี้ก็ได้ลงพื้นที่ของวังหลวงค่อนข้างบ่อยมากเลยกี้ก็เลยมีความเชื่อว่ามันน่าจะเป็นไปในทิศทางว่าพระองค์น่าจะสวรรคตที่นี่แหละนะคะจุดนี้แหละแต่ถ้าใครจะเชื่อว่าเป็นที่คลองจิกอันนั้นก็ไม่ผิดนี่ถูกไหมอย่างที่บอกนะคะว่า เราเป็นประชาธิปไตยนะคะทุกคนเชื่อยังไงก็ได้นะคะอย่าให้มันแบบเชื่อแล้วมันไม่ได้ทำร้ายใครก็ถือว่าโอเคอะนะคะประมาณนี้อ่ะโอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะคราวนี้ไปจริงๆแล้วนะคะพอดีกำลังจะกลับเห็นตรงนี้เลยต้องเก็บภาพให้ได้ดูว่า ท้ายกำแพงวังหลวงของเราเนี่ยนะคะมันมีจุดนี้จุดเดียวแหละที่มันไม่ได้มีน้ำเชื่อมอยู่นะคะมันเป็นประตูทางคนออกได้จริงๆมันก็น่าจะตรงกับข้อมูลทางฝั่งพม่าที่เขาบันทึกเอาไว้จริงๆว่าพระเจ้าอยู่หัวเอกทัศน์ของเราอะน่าจะสวรรคตที่ตรงบริเวณทางด้านหลังท้ายวังนี่แหละโดนโดนยิงอะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ take care ค่ะทุกคน